Welcome to อนุบาลด่านช้าง English Classroom ค่ะ วันนี้พบกับวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โดยครูจิราพรทิพย์ประยูนค่ะนะคะ วันนี้มาในวิชาภาษาอังกฤษค่ะ พบกับภาษาไทยไปแล้วก็มาพบกับครูในวิชาภาษาอังกฤษบ้างนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นเรียนกัน เรามาทำอะไรกันดี ฟังเพลงกันก่อนเลยค่ะ
This is the way I draw at school, draw at school, draw at school. This is the way I draw at school with my teacher and friends every day. This is the way I talk at school, talk at school, talk at school. This is the way I talk at school to my teacher and friends every day. This is the way I colour at school, colour at school, colour at school. This is the way I colour at school with my teacher and friends every day. This is the way I sing at school, la la la, la la la. This is the way I sing at school with my teacher and friends every day. This is the way I play at school, play at school, play at school. This is the way I play at school with my teacher and friends every day.
ฟังอีกสักเที่ยวหนึ่งนะคะ
This is the way I draw at school. Draw at school. Draw at school. This is the way I draw at school with my teacher and friends every day. This is the way I talk at school. Talk at school. Talk at school. This is the way I talk at school to my teacher and friends every day. This is the way I colour at school, colour at school, colour at school. This is the way I colour at school with my teacher and friends every day. This is the way I sing at school. La la la, la la la. This is the way I sing at school with my teacher and friends every day. This is the way I play at school. Play at school. Play at school. This is the way I play at school with my teacher and friends every day.
เพลงสนุกสนุกก็จบไปแล้ว ต้องขอขอบคุณ YouTube นะคะ ครูไปนำเพลงนี้มาจากใน YouTube มีเพลงภาษาอังกฤษสนุกสนุกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ถ้านักเรียนสนใจก็เปิดเข้าไปดูได้นะคะอ่าแล้วเราก็มาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ มาจากเพลงเมื่อกี้นี้แหละค่ะ เราทำอะไรได้บ้างที่โรงเรียน Things we do at school เราทำอะไรได้บ้างคะตามภาพเลย I draw at school. Draw คืออะไรคะนักเรียน มีดินสออยู่ในมือ มีหน้ายิ้มอยู่หนึ่งหน้า เขาแสดงว่าเขาอะไรเออ draw นะคะ ต่อไปค่ะ นอกจากจะ draw คนนี้เขาบอกว่า I talk at school เราไปโรงเรียนเรายังได้พูดคุยนะคะ กับคนนู้นคนนี้กับเพื่อนๆ กับคุณครูด้วย talk at school นะคะ จริงไหมนักเรียนมาโรงเรียนนักเรียนก็ได้พูดคุยกับเพื่อนๆ ใช่ไหมคะ นอกจากนั้น I color at school color at school คราวนี้เราไม่ได้ถือดินสออยู่ในมือแล้วนะเขาถืออะไรอยู่ หน้ายิ้มเมื่อกี้นี้ไม่มีสีสันตอนนี้เป็นไงแล้ว มีสีสันมาแล้วนะคะ แสดงว่า color คือทำอะไร ต่อไปค่ะ คนนี้บอกว่า I sing at school ลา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 แสดงว่าเขาทำอะไรเอ่ย แล้วก็มีตัวโน้ตออกมาด้วยนะคะ ความหมายของ sing คือร้องเพลงนั่นเอง เด็กผู้ชายคนนี้บอกว่าส่วนภพ I play at school play เห็นไหมคะเขาทำอะไรกันเด็กสองคนนั่นยืนหันหน้าเข้าหากันต่างคนก็มีอะไรอยู่ในมือ แล้วเขาก็ play นะคะมีคำศัพท์ให้นักเรียนรู้จักห้าคำนะคะ มี play draw color sing แล้วก็ talk นะคะเปลี่ยนรู้จักคำศัพท์ใหม่ห้าคำไปแล้ว คุณครูคนสวยบอกว่า งั้นมาทำ exercise กันหน่อยทำ exercise ก็คือทำแบบฝึกหัดกันหน่อยค่ะมาทำแบบฝึกหัดกันหน่อยนะคะ แบบฝึกหัดเป็นยังไง อ่า ดูเลยค่ะ fill in the blanks ให้เติมคำในช่องว่างนะคะ ช่องว่างก็คือตรงจุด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 ที่ครูทำเอาไว้เนี่ยค่ะ Look at the picture and complete the sentence ต้องดูรูปภาพไปด้วยนะ และเติมคำเพื่อให้ประโยคนี้มันสมบูรณ์ค่ะคำที่ให้เติมมีห้าคำนะคะห้าข้อห้าคำพอดีเป๊ะนะคะ ไม่ใช้ซ้ำคำแรกก็คือสิ่งที่ทำที่โรงเรียน play นะคะ play คำที่สอง sing สามคำที่สาม color คำที่สี่ talk คำที่ห้า draw เป็นห้าสิ่งที่ในเพลงนั่นแหละค่ะทำที่โรงเรียนนะคะอ่ะดูข้อที่หนึ่งดูภาพสิเขาทำอะไรกันสองคนนี้ แล้วก็เลือกมาหนึ่งคำค่ะ เขียนเติมลงไปในสมุดเลยค่ะตอบลงไปในสมุดซึ่งสมุดกับดินสอเนี่ยครูก็นัดหมายให้นักเรียนเตรียมไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วนะคะ At school we เราเราทำอะไรตรงกับภาพที่หนึ่งเสร็จแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวครูไปต่อข้อที่สองเลยนะนักเรียนดูสิคะจะว่าเราทำอะไรดีถือถือดินสออยู่ในมือด้วย At school we เราเราทำอะไรเอ่ยมาย้อนกลับดูคำค่ะข้อสองจะเอาคำไหนคะเลือกได้หรือยังเอ่ยอ่ะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวไปข้อสามนะข้อสามเราทำอะไร at school we เออเราทำอะไรคะข้อที่สามอ่ะย้อนกลับมาดูคำค่ะเสร็จแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวไปต่อนะไปต่อข้อที่สี่นะคะข้อที่สี่รูปปากเราทำอะไรที่โรงเรียน at school we เออเป็นรูปปากนี่แสดงว่าเราทำอะไรกันทาปากหรือเปล่าทาปากแดงหรือเปล่าคะไม่ใช่เนาะอ่ะมาดูตัวเลือกค่ะหนึ่งคำคำนั้นคือคำไหนอ่ะข้อที่สี่คิดว่าเสร็จแล้วนะคะไปข้อที่ห้าค่ะภาพสุดท้าย at school we อันนี้ไม่ได้ถือดินสออยู่ในมือนะถืออะไรเออนักเรียนดูสิคะอ่ะไปดูตัวเลือกค่ะว่าจะเอาคำไหน คิดว่าคงเสร็จหมดแล้ว ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปตรวจเลยนะ ตรวจเลย อยากจะรู้ละว่านักเรียนทำถูกหรือเปล่า ตัวนักเรียนก็อยากจะรู้ใช่ไหมคะ มาแล้วค่ะ answer คือคำตอบนะคะ ดูสิคำตอบของข้อที่หนึ่งกำลังจะมาเอ้มาแล้วค่ะ ลอยมาแล้ว ข้อที่หนึ่งนักเรียนเลือกคำนี้ไหม ต้องคำนี้นะคะ play play คือเล่นเรามาโรงเรียน เราก็ได้เล่นกับเพื่อนๆ ถูกใช่ไหมคะ ถูกคิดถูกไปเลยค่ะ ไปเฉลยข้อที่สองต่อนะคะ ลอยมาแล้ว ข้อที่สอง draw draw มาโรงเรียน เราก็ได้วาดรูป นักเรียนชอบมากเลย เมื่อไหร่ที่ครูให้วาดรูป นักเรียนจะดีใจมาก วาดรูประบายสีพวกนี้เนี่ย โอ้ยนักเรียนชอบจริงๆ ตรวจข้อสองเสร็จ ข้อสามกำลังจะมาอ่าข้อสามต้องตอบ sing นะคะ sing ร้องเพลงค่ะ ข้อที่สี่นักเรียนต้องตอบ talk talk ก็คือพูดคุย และที่เหลือนะคะ ข้อที่ห้าก็เหลือคำศัพท์อีกคำเดียว คำนั้นคือ color ระบายสีนะห้าสิ่งที่เราทำที่โรงเรียนนะคะ things we do at school ก็มี play draw sing talk and color นะคะอ่าคราวนี้ครูมีของแถมให้ค่ะนักเรียนมีของแถมให้ของแถมนี้นักเรียนจะชอบหรือเปล่านะอ่านักเรียนจะต้องใช้หนังสือภาษาอังกฤษเล่มนี้นะคะ ที่กรอบสีม่วงๆนี่นะคะอันนี้ต้องเปิดดูหน้าสิบนะคะ และก็ต้องไปทำแบบฝึกหัดนะคะ ในกรอบสีเขียวๆนี่เป็นภาพของหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ เป็น workbook ซึ่งนักเรียนจะต้องเปิดทำที่หน้าเก้านะคะ หน้าเก้าวิธีการทำก็เหมือนกับแบบฝึกหัดที่เราทำเมื่อกี้นี้จากเพลงนะคะ มีคำมาให้อยู่ในกรอบเหมือนกันเลย แล้วก็วิธีการก็เอาคำที่อยู่ในกรอบไปเติมให้ตรงกับภาพเหมือนกันเลยค่ะ แต่ก่อนทำเดี๋ยวครูสอนก่อนนะคะ ที่หน้าสิบเนี่ยครูก็เตรียมไว้ให้นักเรียนดูแล้ว อันนี้ค่ะมาจากหน้าสิบนะคะ เหตุการณ์ทั้งหมดนี่ก็คือ things we do at school นะที่เราทำที่โรงเรียนนะคะเราทำอะไรบ้างภาพแรกค่ะมีคุณครูยืนอยู่หน้าห้อง We learn พวกเราก็ได้เรียนไงคะ We learn เรียนหนังสือ อ่ะมาทางขวามือค่ะ We read เราก็ได้ อ่าน นะคะ แถวล่างค่ะแถวล่างซ้ายสุดนั่งอยู่ที่โต๊ะเป็นกลุ่มเลยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ We talk พวกเราก็คุยกัน ภาพกลาง We play พวกเราก็เล่นกัน นะคะและสุดท้าย We write พวกเราก็ เขียน นะคะทั้งหมดนี้ เป็นคำตอบนะคะที่นักเรียนจะต้องเอาไปตอบในแบบฝึกหัดของนักเรียนที่ครูสั่งหน้าเก้านะคะอันนี้ครูสอนหน้าสิบ ให้นักเรียนก่อนแล้วนะคะจะได้ทำได้เวลาไปทำแบบฝึกหัดนะคะอยู่ที่หน้าเก้านะคะ ทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้ครูอีกเหมือนเดิมครูจะตรวจนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ เวลาก็หมดแล้วนะคะก็โชคดีจ้าทุกคนขอให้มีความสุขกับการเรียนออนไลน์นะคะ และ อย่าลืมใส่แมส ใส่แมสอยู่ตลอดนะคะแม้กระทั่งอยู่ในบ้านก็ควรจะใส่แมสด้วยนะคะโชคดีจ้า รักษาสุขภาพอนามัยกันทุกคนนะจ๊ะ ไปก่อนนะบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจบแล้วค่ะบ๊ายบาย